The manufacturer of oil dispersant Emulsifex. Therefore, Hibbard made money on the cleanup.
เอาละครับ ขอต้อนรับทุกคนด้วย ตอนเขาพูดอยู่ไม่แทรกไม่ได้เลย ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกม Man Eater ครับผม ซึ่งผมก็เล่นแทบจบแล้วนะ เหลือแค่อันเดียวครับผม True Quest ครับ True Quest Request ก็คือต้องการไอเนี่ยครับ ต้องการ DLC ไม่งั้นไม่ได้ ผมก็อัพฉลามผมทุกแบบเต็มหมดแล้ว แล้วก็ฆ่าหมดทุกตัวแล้ว วันนี้เนี่ยที่มาเล่นเกมนี้ไม่ใช่เพราะอะไรครับ เพราะว่าผมมีอะไรจะประกาศอย่างหนึ่งคือ ผมจะขอพักโปรเจกต์ของเกม BioShock ภาคแรกก่อนนะ เพราะว่าเสียงในตอนที่3มัน error มันก็เลยมีปัญหาของเสียงตอนที่3ครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเสียงตอนที่3เนี่ยจะทำ
Port Clovis locals seldom miss an opportunity to indulge in mindless, gratuitous slaughter.
แบบไกด์
Guy he was really into scuba back when he was a teenager. This museum's the first place I took him when he got certified.
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวฆ่าไปแล้วไม่ใช่เหรอ พีทมาจากไหนเนี่ย เกมนี้ไม่แคร์นะครับ Maneater อาจจะไม่ได้ลงนะครับ เพราะว่าผมก็ไม่ได้เล่นเกมนี้บ่อยด้วย คือเล่นหลังจากจบ story ปุ๊บก็ไม่ได้แตะเลย ก็เดี๋ยวจะเอาเกมอื่นลงเป็นเกมเยอะนะเดฟหรือ GTA เนี่ยผมไม่ได้ลงเพราะว่าโดนไอ้นี่ครับ ผมโดนแฮก ID Epic เพราะฉะนั้นเดฟก็เลยไม่ ได้ลงตลอดไปเลยครับ
With little fanfare, another bounty hunt comes to a close.
โอเคครับ
So begins another reckless campaign of extermination.
We got a shark bounty, fellas. Bull shark's been eaten. Let's get out.
อย่าบอกนะว่าน้องเก็บ ไม้
Probably
ชิชิชิ จะได้ปลา รับนะ ไป ไป รับนะ รับให้ดีๆล่ะ ได้แล้ว
Anybody got some lip balm? Looking right at me.
โอ้
Favorite part of the job.
หันไปทางไหน นี่แล้วกัน
Does this smell unusual? Or is that just Port Clovis? Does this smell unusual, or is that just Port Clovis? Yeah, a breeze would be nice. Anybody got some lip balm?
รับ
Hi, it's false alarm, just wrong.
รับ รับ ได้ โอ้ สบาย
Starboard side.
เดี๋ยวนะ
Somebody got eyes on her? Oh, it could be anywhere.
ก็ น่าจะประมาณนี้ละมั้ง ก็ขอจบคลิปไว้เพียง
Probably right under me.
เท่านี้แล้วกันนะ จริงอย่าเพิ่งหยุดคลิปนะ
The hunt is over, and there will be an inevitable rush on dollar drafts at Flamingo Joe's.
อย่าเพิ่ง เดี๋ยวผมบอกก่อนว่า ฉลามเซตไหนที่ผมใช้ ในตอนที่สู้กับปีเตอร์ ผมใช้เซตพันผสม ไม่ใช่เซต พันแท้แบบฉลามชาโดเนี่ย ไม่ใช่นะครับผมใช้เซตพันผสมก็คือ ตรงคลีบเนี่ยตรง คลีบส่วนคลีบเนี่ยคือจะเป็น ส่วนคลีบกับหางเนี่ยจะเป็นของชาโด ฟันผมจำไม่ได้ว่าผมใช้ฟันอะไร แต่น่าจะใช้ไบโอละมั้ง แล้วก็ส่วนหัวเนี่ยผมใช้เป็นของ ไฟฟ้าลำตัวผมจำไม่ได้ว่าใช้อะไรแต่น่าจะเป็นของไฟฟ้า นี่เส้นของผมก็น่าจะเป็นประมาณนี้ โซ Adventure Sona ผมจำไม่ได้ว่า Adventure Sona ผมได้เอาไปหรือเปล่า แต่สำคัญสุดเลยคือผมใช้เซตนี่แหละ ก็ประมาณนี้ เป็นไงบ้างครับ คิดว่ามันเท่ไหม เนี่ยเท่ไหม ผมคิดว่าเท่นะ ก็ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ โชว์ ไว้เจอกันใหม่ ถ้าเกิดผม ยังลงคลิปต่อไปได้นะ เดี๋ยว